เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน ดูเหมือนว่าดวงดาวและกาแล็กซี่จะกระจัดกระจายไปอย่างไม่เป็นระเบียบ จริงๆ แล้วจักรวาลไม่ใช่สถานที่ที่สับสนวุ่นวายหรอกนะคะ ในทางตรงกันข้าม จักรวาลประกอบด้วยโครงสร้างที่เป็นระเบียบแบบแผนในระดับต่างๆ กัน ตั้งแต่ระบบขนาดเล็กอย่างโลกและระบบสุริยะของเรา ไปจนถึงกาแล็กซี่ที่มีดาวนับล้านล้านดวง และสุดท้ายนั่นก็คือโครงสร้างที่ใหญ่มาก ซึ่งมีกาแล็กซี่อยู่หลายพันล้านแห่ง แม้ว่าจะมีกาแล็กซี่บางแห่งที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ส่วนใหญ่จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มกาแล็กซี่ ซึ่งมีสมาชิกประมาณ ห้าสิบ กาแล็กซี่ และกระจุกกาแล็กซี่ซึ่งมีสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน กาแล็กซี่ สำหรับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรานั้นเป็นสมาชิกของกลุ่มกาแล็กซี่ท้องถิ่น ซึ่งมีสมาชิกประมาณ ห้าสิบ กว่ากาแล็กซี่ กลุ่มกาแล็กซี่และกระจุกกาแล็กซี่จำนวนมากสามารถรวมตัวกันด้วยความโน้มถ่วง เพื่อสร้างโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นถัดไป นั่นก็คือกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่นั่นเอง กระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่สร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ของจักรวาลที่เรียกว่าเส้นใย ซึ่งถูกคั่นด้วยช่องว่างขนาดใหญ่สีดำ ทำให้เรามองเห็นจักรวาลที่สังเกตได้เป็นโครงสร้างเส้นใย ที่เรียกว่าโครงข่ายจักรวาลหรือ Cosmic Web ซึ่งเป็นชื่อที่นักดาราศาสตร์ตั้งให้กับโครงสร้างขนาดใหญ่ของจักรวาล เส้นใยแต่ละเส้นของ Cosmic Web เป็นผนังของกาแล็กซี่ที่ทอดยาวไปหลายร้อยล้านปีแสง เส้นใยที่ใหญ่ที่สุดที่เราพบจนถึงปัจจุบันคือ Hercules Corona Borealis Great Wall ซึ่งมีความยาวถึง หนึ่งหมื่น ล้านปีแสง ถือเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่สังเกตได้ กาแล็กซี่ไม่ได้กระจายตัวในอวกาศอย่างสม่ำเสมอ แต่ถูกจัดเรียงเป็นโครงข่ายเส้นใยขนาดใหญ่ที่คั่นด้วยช่องว่างขนาดยักษ์ โดยมีกระจุกกาแล็กซี่อยู่อย่างหนาแน่นที่จุดตัดของเส้นใย โครงสร้างที่สัมพันธ์กันเหล่านี้มีความยาวถึงพันล้านปีแสง และถูกสร้างขึ้นด้วยความโน้มถ่วง เฉกเช่นความโน้มถ่วงบนตาชั่งขนาดเล็กที่ดึงอนุภาคก๊าซเพื่อสร้างดาว และดึงดาวเข้าด้วยกันเพื่อสร้างกาแล็กซี่ บนสเกลที่ใหญ่ขึ้น ความโน้มถ่วงก็ดึงดูดกาแล็กซี่และสสารมารวมตัวกัน ทำให้บรรดากระจุกกาแล็กซี่แยกตัวจากที่ว่างในห้วงอวกาศมาเชื่อมต่อกันเป็นโครงข่ายคล้ายใยแมงมุม เราทราบอยู่แล้วว่านักดาราศาสตร์สามารถหาระยะทางของดวงดาวหรือกาแล็กซีโดยอาศัยการเลื่อนไปทางแดงหรือ redshift ของดวงดาวหรือกาแล็กซี redshift ที่มากขึ้นสอดคล้องกับระยะห่างจากโลกที่มากขึ้น ในทางดาราศาสตร์การสำรวจการเลื่อนไปทางแดงคือการสำรวจส่วนหนึ่งของท้องฟ้าเพื่อวัดการเปลี่ยนแปลงไปทางสีแดงของวัตถุทางดาราศาสตร์รวมกับข้อมูลตำแหน่งเชิงมุมโดยทั่วไปแล้วจะเป็นการสำรวจกาแล็กซีหรือกระจุกกาแล็กซีหลังจากที่เราถ่ายภาพส่วนหนึ่งของท้องฟ้าแล้วเราก็สามารถนำสเปกตรัมของกาแล็กซีทั้งหมดในภาพนั้นมาหาระยะทางได้ โครงสร้างขนาดใหญ่ของจักรวาลสามารถสังเกตได้อย่างชัดเจนในการสำรวจการเลื่อนไปทางแดงหรือ Redshift Survey รูปนี้เป็นชิ้นส่วนของท้องฟ้าเมื่อมองจากโลกค่ะ ซึ่งแสดงการกระจายตัวของกาแล็กซีในลักษณะใยแมงมุมบนเกล็ดขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาที่สำรวจโดย Sloan Digital Sky Survey หรือ เอส ดี เอส เอส ซึ่งได้ดำเนินการมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งและการเลื่อนไปทางแดงเพื่อสร้างแผนที่ของจักรวาล เราจะเห็นว่าโลกอยู่ที่ศูนย์กลางของภาพ แต่ละจุดบนภาพคือกาแล็กซีแต่ละแห่ง ทิศทางไปยังจุดนั้นระบุตำแหน่งบนท้องฟ้า และระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของภาพระบุระยะห่างจากโลกสิ่งที่สังเกตได้คือการกระจายตัวของจักรวาลไม่ได้เป็นแบบสุ่มหรือแรนดอม แต่กาแล็กซีดูเหมือนจะอยู่กันเป็นกระจุก โครงสร้างที่คุณเห็นในภาพนี้ถูกอธิบายว่าเป็นเหมือนฟองสบู่ค่ะ นั่นคือกาแล็กซีต่างๆวางตัวอยู่ตามผนังของฟองสบู่ และภายในฟองสบู่นั้นเป็นช่องว่างที่ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ แต่มีกาแล็กซีอยู่น้อยมาก กลุ่มกาแล็กซีท้องถิ่นที่มีกาแล็กซีของเราเป็นสมาชิกก็อยู่ในช่องว่างนี้รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลหรือ Cosmic Microwave Background หรือ ซี เอ็ม บี เป็นรังสีที่ระลึกจากการระเบิดบิ๊กแบง มีความสำคัญทางด้านจักรวาลวิทยาเป็นอย่างมาก เพราะมันเต็มไปด้วยข้อมูลของจักรวาลยุคต้น ช่วยให้เราเข้าใจว่าจักรวาลนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมจักรวาลที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันถึงมีโครงสร้างแบบนี้ และมีองค์ประกอบอะไรบ้างถ้าหากเราพิจารณา ซี เอ็ม บี แบบหยาบๆ หรือในสเกลใหญ่ จะพบว่าอุณหภูมิของ ซี เอ็ม บี มีความสม่ำเสมอเท่ากันทั่วทั้งท้องฟ้า หรือมีค่าเท่ากันในทุกทิศทางที่วัด ซึ่งเรียกว่า ซี เอ็ม บี Isotropy นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในจักรวาล หากคุณมองที่จักรวาลมันก็จะมีลักษณะเหมือนกันในทุกสถานที่และในทุกทิศทางนั่นเอง แต่ถ้าหากเราพิจารณาแบบละเอียดหรือในสเกลที่เล็ก เราจะพบความผันผวนเล็กน้อยในอุณหภูมิของ ซี เอ็ม บี ในทิศทางที่ต่างกัน หรือที่เรียกว่า ซี เอ็ม บี anisotropy ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของจักรวาลที่เราเห็นในปัจจุบัน เพราะมันหมายความว่าบริเวณกว้างๆของจักรวาลจะไม่เหมือนกันทุกที่ ซึ่งเครื่องมือของดาวเทียมโคบียืนยันความเป็น anisotropy ของ ซี เอ็ม บี ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่งแสน การค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะนำไปสู่ข้อมูลสำคัญของจักรวาลยุคต้น รูปนี้เป็น ซี เอ็ม บี Anisotropy Map ขั้นสุดท้ายที่ทีมนักวิทยาศาสตร์สร้างออกมาจากข้อมูล เก้า ปีของดาวเทียม ดับเบิลยู แมป สีที่มีความแตกต่างกันนั้นแสดงความผันผวนของอุณหภูมิของรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล หรือ ซี เอ็ม บี Anisotropy องค์การ นาซา เรียกภาพนี้ว่า Baby Picture of the Universe ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจักรวาลยุคต้นนั้นมีหน้าตาอย่างไร แม้ว่า ซี เอ็ม บี Anisotropy จะปรากฏในระดับที่น้อยมาก คือ หนึ่งต่อหนึ่งแสน แต่มันก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากมันได้รับการขนานนามว่าเป็นรอยประทับของเมล็ดพันธุ์ของการเจริญเติบโตเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ของจักรวาลที่สังเกตได้ในปัจจุบัน จาก ซี เอ็ม บี Anisotropy Maps ที่ได้ก็ตีความได้ว่าความผันผวนในอุณหภูมิของ ซี เอ็ม บี ที่เกิดขึ้นระยะการพองตัวของจักรวาลเป็นร่องรอยของความแตกต่างของความหนาแน่นของสสารในจักรวาลยุคต้น จุดร้อนหรือมีอุณหภูมิสูงกว่า ซึ่งแสดงให้เห็นเป็นสีแดงในแผนที่ เป็นตัวแทนของบริเวณที่มีความหนาแน่นที่สูงกว่าในจักรวาลยุคต้น ส่วนจุดเย็นหรือมีอุณหภูมิต่ำกว่า ซึ่งก็คือสีน้ำเงินในแผนที่ เป็นตัวแทนของบริเวณที่มีความหนาแน่นที่ต่ำกว่าในจักรวาลยุคต้นและความแตกต่างของความหนาแน่นของสสารได้ขยายเพิ่มเติมในภายหลังด้วยความโน้มถ่วงหรือ gravity แบบจำลอง National Center of Supercomputer Applications มหาวิทยาลัยชิคาโก สหรัฐอเมริกา แสดงวิวัฒนาการของการเกิดโครงสร้างขนาดใหญ่ในจักรวาลที่กำลังขยายตัว โดยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์จำลองภาพลำดับของการวิวัฒนาการของสสารในกล่องขนาดใหญ่ที่ขยายตัวในอัตราเดียวกับการขยายตัวของจักรวาล จากข้อมูลที่ได้จากการศึกษา ซี เอ็ม บี Anisotropy ขององค์การ นาซา การศึกษา Redshift โดยการสังเกตการณ์ต่างๆ และการศึกษาสสารมืดและพลังงานมืด ในจักรวาลยุคต้นการกระจายตัวของสสารดูเหมือนจะสม่ำเสมอ เนื่องจากความแตกต่างของความหนาแน่นของสสารอย่างค่อนข้างน้อย การพบ ซี เอ็ม บี Anisotropy ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่งแสน ถึงแม้จะเป็นอัตราที่น้อยมากๆ แต่ก็บ่งบอกว่าบางบริเวณของจักรวาลในยุคต้นมีความหนาแน่นสูงกว่าบริเวณอื่นเล็กน้อย บริเวณที่มีความหนาแน่นสูงกว่าเล็กน้อยนี้จะมีความโน้มถ่วงมากกว่า ในขณะที่จักรวาลขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ความโน้มถ่วงที่อยู่ภายในบริเวณนี้จะค่อยๆดึงดูดสสารเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป บริเวณนี้ก็มีความหนาแน่นพอที่จะเริ่มกระบวนการสร้างดวงดาว กาแล็กซี่ และกระจุกกาแล็กซี่ ส่วนบริเวณที่มีความหนาแน่นต่ำกว่าจะมีโอกาสน้อยที่จะเป็นเช่นนั้น บริเวณนี้ก็จะกลายไปเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ในจักรวาลนั่นเอง จักรวาลดำเนินการสร้างตัวเองจากระดับเล็กไปสู่ระดับใหญ่ ความแตกต่างของความหนาแน่นของสสารที่เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปส่งผลให้มีโครงสร้างมากมาย โครงสร้างที่เล็กกว่าก็ก่อตัวขึ้นก่อน จากนั้นจึงรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น กาแล็กซี่สองสามแห่งมารวมกันเพื่อสร้างกลุ่มกาแล็กซี่ เหมือนกับกลุ่มท้องถิ่นของเรา จากนั้นกลุ่มต่างๆก็เริ่มรวมตัวกันเพื่อสร้างกระจุกกาแล็กซี่ และในที่สุดก็กลายเป็นกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ไปจนถึงเส้นใยขนาดใหญ่ รูปแบบของเส้นใยจักรวาลที่มีกาแล็กซี่และกระจุกกาแล็กซี่อยู่กันอย่างหนาแน่นที่คั่นด้วยช่องว่างขนาดใหญ่นั้น เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่สามารถสังเกตได้ของจักรวาลที่เรียกว่าโครงข่ายจักรวาลหรือ Cosmic web นั่นเอง มีแนวคิดที่ว่าการเติบโตของโครงสร้างของจักรวาลถูกควบคุมโดยสสารลึกลับที่มองไม่เห็น ความโน้มถ่วงที่เกิดจากสสารธรรมดาที่สังเกตได้จะไม่สามารถจับกาแล็กซี่ให้มารวมตัวกันเป็นกระจุกกาแล็กซี่ได้ นี่แสดงว่ายังมีสสารลึกลับที่สร้างความโน้มถ่วงออกมา คอยประคับประคองให้กระจุกกาแล็กซี่รักษารูปทรงไม่ให้แยกตัวออกจากกัน นักดาราศาสตร์เชื่อว่ายังมีมวลของสสารลึกลับที่เรามองไม่เห็นในจักรวาล ซึ่งคิดเป็นประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสสารทั้งหมดในจักรวาล นักดาราศาสตร์เรียกสสารลึกลับนี้ว่าสสารมืด ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว